ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ค่ะกับเซตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เรียกว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ขายดีของรายการของเรา แล้ววันนี้ก็มาในราคาที่สุดคุ้มมากๆเลยนะคะกับรหัสสินค้า หนึ่งศูนย์เก้าสามเจ็ดสาม ค่ะเป็นแบรนด์เคลนั่นเองนะคะในเซตของคุณต้าในเซตนี้คุณลูกค้าจะได้รับไปจำนวนสามกล่องนะคะหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลรวมแล้วทั้งหมดเก้าสิบแคปซูลจากราคารวม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพิเศษวันนี้นะคะคุ้มมากๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสินค้าของเราจำนวนจำกัดยังไงฝากทุกท่านช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะชั่วโมงนี้ก็อยู่กับแคสเบลวันวีค่ะวันนี้เราอยู่กับเซตของคุณต้าแน่นอนนะคะก็เกี่ยวกับดวงตาหลายท่านที่อยากจะดูแลสุขภาพของดวงตาของเราชั่วโมงนี้ห้ามพลาดอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะถ้าพูดถึงดวงตาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะดวงตาของเราเนี่ยมีแค่คู่เดียวเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆแล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยนะคะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเราเรียนรู้โดยผ่านการมองเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้งานเขาหนักมากในตลอดชีวิตของเรานะคะอย่าใช้งานอย่างเดียวค่ะเราต้องดูแลค่ะด้วยแล้ววันนี้นะคะนอกจากเบลแล้วเนี่ยอยู่กับเคลทั้งทีเราได้รับเกียรตินะคะจากทางเจ้าของผลิตภัณฑ์วันนี้ก็มาร่วมพูดคุยแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆกับคุณลูกค้าขอต้อนรับคุณเชงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดีคุณเชงด้วยนะคะ โอ้โหวันนี้กับคุณต้าเรียกว่าเหมาะมากๆกับชีวิตของเราในยุคปัจจุบันนี้
อ่าครับ โอ้
อือฮึ
ดวงตานะครับเราใช้ตั้งแต่เกิดนะครับจนถึง
ค่ะ
มันอ่าทุกวันนะครับใช้มาตลอดนะครับ
ทุกวันนี้ <laughs> ใช่ทุกวันใช
วัน่นี้ผมอยากจะมาลองเช็คกันหน่อยดีกว่านะครับว่า
อ่ะได้คุณเชง
คุณผู้ชมนะครับคุณเบลด้วยนะครับว่า
ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
มีอาการแบบนี้หรือเปล่าอาการแรกนะครับเราเคยไหมอยู่ดีๆเนี่ยเรานั่งอยู่ยืนอยู่ทำอะไรอยู่สักพักภาพมันเบลอเบลอไม่นานเบลอแค่แป๊บเดียวเหมือนกับอ่าเรามองนาฬิกาเข็มวิมันหายไป
เคยมีบ้าง อ๋อเหรอคะอ่ะ
อ่าแล้วอยู่ดีๆเอาเข็มวิมันกลับมาละ
ตาเบลออ่ะเคยเคยเป็นบ้างแต่ไม่บ่อยค่ะ
อ่าเบลอแป๊บนึงอ่าเคยนะครับ อ่าเล่นโทรศัพท์นะครับอยู่ดีๆโอ้เรารู้สึกคันมากเลย คันมากไม่ใช่คันธรรมดาคันตา
คันอะไรคะ เอาคันตา
<laughs> นะครับไม่ใช่โอ้ยคันปากอยากจะเมาส์ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ คันตา
คันตาของเราคันแล้วทำยังไงอ่ะถ้าเป็นสุภาพสตรีอาจจะยากหน่อยเพราะว่าขยี้ไม่ได้
อ่ะคุณผู้ชมเจอบ้างไหม ค่ะ
นะครับอาจจะติดเรื่องเครื่องสำอางขยี้แล้วเดี๋ยวหลุดหมดนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยขยี้แน่นอนนะครับอ่าอาการต่อไปนะครับดูหนังอ่านหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ดีๆหัวเราตื้อไหม
อ่าอ่า ค่ะ อืม คือยังไงคะ
อ่าหัวมันแบบมันหนักๆไม่ถึงกับปวดแต่มันหน่วงน่วงแบบมันหนักๆมันเบลอๆมันมึนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า ก็อาจจะมีบ้างมันมึนอ่าค่ะ
อ่าก็มีนะครับผมอ่าแล้วก็
ขี้ยางแล้ว
เล่นมือถือก่อนนอนนะครับทุกคนสมัยนี้นะครับเล่นมือถือก่อนนอน
จริง
พอเราเล่นเสร็จนอนเลย
ค่ะ
ทำไมในตาของเรามันเหมือนกับมีมีไฟมีแสงสปอตไลท์เหมือนมีรถวิ่งผ่าน
มีแสงอ่า อันนี้เป็น
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นนะครับโอ้นี่หลายข้อแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ตากระตุกอันนี้ทุกคนน่าจะเคยเป็นนะครับขวาลายซ้ายดี
อือหือ นะแต่ไม่เกี่ยว
แต่บางทีกระตุกแล้วกระตุกไม่หยุดเลยนะตึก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 อ่าเคยเป็นหรือเปล่านะครับผมอ่า
ค่ะอันนั้นก็ต้องสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเป็นหรือเปล่านะ
อีกข้อเดียวนะครับ
ค่ะ
มองแล้วมีเหมือนมีฟิลเตอร์อยู่อ่ามีฝ้าอะไรอยู่ในดวงตาภาพเหมือนเหมือนกับ เราโดนฟิลเตอร์เราโดน
อือฮึ
กบวเซ็นเซอร์ภาพเป็นบางส่วนอะไรอย่างนี้นะครับ
หลายท่านอาจจะเป็นบ้าง
อ่าบางคนอาจจะเป็นนะครับคำถามสุดท้ายนะครับเคยมีประสบการณ์ในการ
ค่ะ
ผ่าตัดหรือว่าทำการรักษาดวงตาเป็นพิเศษหรือเปล่า
อื
อ่าอันนี้อาจจะไม่ทุกคนนะครับ
ม ค่ะ
อันนี้เราเป็นเอง
อ่า อันนี้คุณเชง
อ่าอันนี้ ผมถามจากประสบการณ์ตัวเองเพราะว่าผมเป็นคนที่มีประสบการณ์นะครับในการผ่าตัดดวงตาทำเลสิกมาก่อน
อืม
เมื่อ
นานยังคะ
สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะครับอ่าเราก็อยากจะมาแชร์กันว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นักแต่ว่า
โอเค อือฮึ
ถ้าไม่ทำ
ค่ะ
ผมก็ต้องบอกเลยว่าที่ผมถามมาทั้งหมดเมื่อกี้ผมเป็นทุกข้อเลย <laughs> นะครับ
<laughs> เลยต้องทำเนี่ยเลยต้องมีการผ่าตัด
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นนะครับถ้าเราแค่เป็นครั้งสองครั้งต่อเดือนมันยังโอเคแต่ถ้าเรามองย้อนไปนะครับแล้วอาทิตย์หนึ่งเราเป็น
อืม อือฮึ
สามสี่ ครั้ง
ค่ะ
ย้อนไปอีกเฮ้ยเราเป็นมานานแล้วนี่อันนี้คุณต้องระวังแล้วนะครับว่า
อะฮะ ใช่เลย
มันมีสาเหตุมันเป็นสัญญาณและกันที่
ค่ะ
บางทีเราอาจจะไม่รู้สึกตัวเพราะเฮ้ยมันเป็นแวบๆหายๆอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นแล้วเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่เป็นนะเราเคยเป็นมาก่อน
ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ค่ะ อะฮะ
อ่าเรื่องนี้เรามาฟังกันดีกว่านะครับว่าเราจะทำยังไงกับมันนะครับผม
ใช่เลย วันนี้เลยที่เราจะเล่ากั่นซึ่งอย่างที่เบลเกริ่นไปทุกวันนี้เนี่ยเราต้องเจอกับกิจกรรมต่างๆ
ใช ครับผม
มากมาย
อ่าใช่ครับ
ซึ่งมันอาจจะเป็นความเสี่ยง
ถูกต้องนะครับ
ที่เราจะเจอปัญหาต่าง
อ่าเดี๋ยวนี้ชื่อโรคเกี่ยวกับดวงตามีเยอะมีใหม่มากด้วยนะครับโรคที่แต่ก่อนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับชื่อว่า
ๆมีอะไรบ้างคะ ค่ะ
Computer Vision Syndrome
เอ้ย
อ่าไม่คุ้นเลยแต่ว่า
สมัยก่อนไม่มี
ชื่อชื่อโรคนี้มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แน่นอนนะครับคนที่ทำงานออฟฟิศ
ค่ะ อืม
คนที่นั่งใช้คอมเป็นเวลานานนะครับไม่ทำงานแต่ก็ดูดูหนังอ่าเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่
เราเนี่ยแหละค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเพื่อนเรียกนะครับเฮ้ยคุณเบลอ่ะคุณเบลชะเง้อหน้าขึ้นไปเอ้ยใครเรียกไม่รู้โฟกัสไม่ได้
อืมเบลอ
นะครับอ่าเพราะมันจะเบลอ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่า เราจะโฟกัสได้เฉพาะแค่ระยะคอมพิวเตอร์เท่านั้น
อ๋อ ระยะใกล
อ่่าใช่เรายังไม่สายตาสั้นนะแต่ว่าการปรับโฟกัสของเรามันจะช้าลง
อื ม ค่ะ
กว่าเราจะรู้ตัวว่าอ๋อนั่นใครเรียกเราเนี่ยใช้เวลาสาม สาม สี่วิหรือเราต้องขยี้ตาหรือต้องเพ่งถึงจะรู้แล้วว่าใครเรียกเพราะว่าเราอยู่กับคอมมาประมาณอ่ะ
ใช่ ค่ะ
หกเจ็ด ชั่วโมงโดยที่โอ้พักไม่ได้เลยงานเยอะมากหรือว่า
อือฮึ มือถือก็เจอ
อ่าใช่นะครับ
คือหลายท่านจะคิดว่าพวกนี้มันต้องเป็นการสะสม
ถูกต้องนะครับ
อายุมากขึ้น วัยผู้สูงอายุถึงจะเป็นเท่านั้น แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้มันไม่ใช่
ต้องบอกว่าปัจจุบันคนที่เป็นกลับกลายเป็นตั้งแต่เด็กเลยจนถึงวัยกลางคนนะครับวัยหนุ่มโอเป็นเยอะมากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตนะครับดวงตาของเรา
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
เหมือนกับการตอกบัตรนะครับพอเราตื่นขึ้นมาเราตอกบัตรเข้าทำงานแล้วดวงตากว่าเราจะตอกบัตรเลิกงาน
ค่ะ
ก็คือเราหลับนะครับไม่เหมือนการทำงานออฟฟิศเนาะแปดชั่วโมงอันนี้เราทำงานวันละ
อ่า
เกือบยี่สิบชั่วโมงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงต่อการมีปัญหาถ้าเราไม่ดูแลนะครับ
ใช่ก็ต้อง ถูกต้อง ก็ตั้งแต่ตื่นมาแล้วก็ใช้ดวงตาละ
อ่าใช่เลยนะครับ
ยิ่งคนที่ต้องทำงานอยู่กลางแจ้งเอ่ยอยู่หน้าคอมเป็นเวลานานๆ
อ่า
หรือจริงๆไม่ต้องคอมพิวเตอร์หรอกค่ะ ทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือ
ถูกต้องครับ
คือตื่นมาก็ดูโทรศัพท์ก่อนเอ๊ะ
อ่า
ใครไลน์มา มีใครนัดอะไรเราหรือเปล่าหรือแม้แต่ก่อนนอน
<laughs> นะครับ อ่าเราจะมีกลุ่มแชทกลุ่มซื้อของกลุ่ม
ใช่ช้อปปิ้งออนไลน์เออ
เมาส์ กลุ่มอะไรก็แล้วแต่โอ้เราพิมพ์ตลอดและเราดวงตาเราจะต้องอ่านทุกตัวหนังสือที่เขาเมาส์มอยกันมานะครับ
จริง ค่ะ แล้วก็ใช้กันตั้งแต่เด็กๆละ
อ่านะครับ
ที่เราเห็นการยุคสมัยนี้เด็กๆก็ดูการ์ตูนบ้างคุณพ่อคุณแม่แบบไม่มีเวลาเล่นเกมติดเกม
โอ้ <laughs> นะครับช่วงนี้น้อยลงแล้วนะครับเพราะว่าต้องต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะครับ
<laughs> ใช่ไหมคะ อ่าโอเค น้อยลงก็ดีเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะเราก็เลยต้องหาตัวช่วย
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
ในการดูแลสุขภาพดวงตาของเรา
อ่านะครับใครที่เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยฉันเป็นอันนู้นฉันเป็นอันนี้ที่ผมถามลองฟังดูนะครับมีทางช่วยมีตัวช่วยแน่นอนนะครับ
ใช่ไหมคุณเชง อ่า ใช่ นะคะ วันนี้กับคุณต้าของเรา
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่เขามีสารสกัด
อ่าถูกต้องนะครับ
ที่มีคุณสมบัติที่จะมาช่วยดูแลดวงตาของเราใช่ไหมคะอย่างอะไรบ้างคุณเชง
แน่นอนนะครับ เรามีหลายตัวมากนะครับเรามีสารสกัดจากลูทีนนะครับซีแซนทีนที่เราสกัดมาจากดอกดาวเรืองนะครับดอกไม้สีเหลืองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อือหือ
และเบอร์รี่อีกหลายชนิดเลยนะครับมัลเบอร์รี่บิลเบอร์รี่และตัวที่เป็นพระเอกของทางบริษัทเคลเลยนั่นก็คือ
ค่ะ
grape seed
ว้าว
นะครับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนั่นเองนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าอัดแน่นนะครับผม
ใช่เลย อย่าง ทุกตัวก็มีคุณสมบัติที่ดีอย่างอย่างอย่างเช่นอย่างลูทีนตัวนี้
ใช่ครับ อ่าลูทีนนะครับกับซีแซนทีนเป็นตัวที่ทั่วโลกให้การรับรองแล้วว่าสารอาหารตัวนี้เป็นอาหารของดวงตา
อือฮึ ค่ะอืม
อ่าศัพท์ใหม่มาอีกแล้วแสงสีฟ้าคืออะไรนะครับ
ค่ะ
<laughs> เราทำไมเราต้องป้องกันแสงสีฟ้านะครับป้องกันแสงสีฟ้า
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้อยู่ในลูทีนและซีแซนทีนซึ่งเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากนะครับผมอ่า
อ๋อน่าสนใจมาก
ใช่แล้วก็ grape seed ของเราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับผม
ใช่เนาะก็จะมี antioxidant อยู่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราใช้งานเขาทุกวัน
อ่าใช่ครับ ถูกต้องครับ
เราอย่าทิ้งเขาเราต้องดูแลเขาด้วยนะคะ
โอ้ แน่นอนเลยนะครับ
ซึ่งทั้งหมดอัดแน่นมาอยู่ในรูปแบบของแคปซูลแบบนี้
อ่าใช่ครับ
นะคะแล้วประทานยังไงคะคุณเชง
รับประทานไม่ยากนะครับวันละหนึ่งแคปซูลถึงสองแคปซูลนะครับวันไหนืที่คุณรู้สึกเฮ้ยมันเหนื่อยล้าเหลือเกินใช้งานหนักเหลือเกินอ่ะสองแคปซูลก็ได้เช้าและก็เย็นนะครับผมทานก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะครับผมอ่ะแค่นี้เองจบเลยนะครับ
อือฮึ อ ม ค่ะ ค่ะ อือฮึ แต่ว่าก็เน้นว่าให้ทานเป็นช่วงเวลาเดียวกัน
อ่าแต่ขอให้เป็นช่วงเวลาที่คุณ fix ไว้แล้วกันเจ็ดโมงก็เจ็ดโมงอย่าเจ็ดโมงแล้วข้ามไปสิบเอ็ดโมงอะไรแบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการดูแลดวงตาไม่ใช่จบแค่การทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ว่าต้องมีการดูแลที่ตัวของคุณเองด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่เลยเนาะ
หรือว่าถ้าคุณที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับดวงตาอยู่ขอให้ปรึกษาแพทย์เป็นระยะระยะด้วยนะครับผมอ่า
ค่ะ อือฮึ ถูกต้องเลยก็อย่างที่คุณเชงเรียนบอกนะคะนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วคุณผู้ชมก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ใช่ครับ
นะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
อันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับผม
ถูกต้องแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็อย่างที่คุณเชนบอกนะคะถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพดวงตาแนะนำพบแพทย์ก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
ครับผม อ่า แนะนำว่าโดยด่วนนะครับ
โดยด่วนเลยนะคะแน่นอนวันนี้
<laughs> อย่าปล่อยให้เสียหายดีกว่านะครับอันนี้จริงจังเลยนะครับ
ใช่เลยนะคะก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
นะคะวันนี้นะคะยังไงฝากคุณผู้ชมด้วยกับรหัสสินค้าของเราวันนี้เรียกว่ากลับมาพร้อมกับราคาที่สุดคุ้มกับสินค้าขายดีของเราเคลในเซตของคุณต้านะคะหนึ่งศูนย์เก้าสามเจ็ดสามได้ไปทั้งหมดสามกล่องหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลรวมแล้วทั้งหมดเก้าสิบแคปซูลนะคะจาก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพิเศษมากๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้จากคุณต้าค่ะ
จากการสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมตอบแบบสำรวจผ่านทางเว็บไซต์จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ คน จากสถิติพบว่าคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อวันวันละ สิบ ชั่วโมง ห้า นาที ช่วงอายุที่ใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันสูงที่สุดคือ Gen Z Gen Y ตามมาด้วย Gen X และ Baby Boomer อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ทุกวัยส่วนใหญ่ใช้เวลาหมดไปกับโซเชียลมีเดีย โดยใช้เวลาหมดไปกับโซเชียลมีเดียในวันหยุดและวันทำงานใกล้เคียงกัน
คุณเชงคะยุคสมัยนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคนเราเนี่ยอยู่กับโลกออนไลน์
อ่าครับผม
แล้วก็ใช้สายตาค่อนข้างมากใช้ดวงตาค่อนข้างที่จะหนักมันก็
ใช้กันตั้งแต่เด็กด้วยนะครับอันนี้ต้องย้ำจริงๆนะครับ
จริงตื่นตั้งแต่เกิดอะจนถึงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคำนวณไปมันก็อาจจะเกิดความเสี่ยงต่างๆที่ส่งผลกับดวงตาของเราใช่ไหมคะ
อ่านะครับ <laughs> ครับผม อ่า ใช่ครับผมเป็นคนหนึ่งที่มีความเขาเรียกว่าสูญเสียคุณสมบัติของดวงตาไปในตอนแรกและต้องผ่าตัดนะครับ
อือฮึ หรอ ค่ะ
เป็นคนที่ตอนเด็กสายตาสั้น
อืม
ไม่สั้นธรรมดาสั้นและเอียงด้วยนะครับ
สั้นมากไหมคะ
โอ้สั้นมากนะครับอย่าไปขุดรูปผมตอนเด็กๆเลยนะครับแว่นแว่นหนามากนะครับ
แว่นตาหนามาก โอเคค่ะ
ก็คือถ้าทำแว่นหายไปชีวิตลำบากสุดๆเลยนะครับจนสุดท้ายเมื่ออายุประมาณยี่สิบแปดเริ่มไม่ไหวละก็เลยต้องทำเลสิกศึกษาข้อมูลและ
อือฮึอืม ค่ะ อือฮึ
เริ่มดำเนินการนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการผ่าตัดตาเนี่ย
อ่าการผ่าตัดตาต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทรมานนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับคุณจะต้องมีการตรวจและการทำอะไรที่หมอและพยาบาลจะต้องมายุ่งกับดวงตาของคุณอยู่หลายชั่วโมง
ค่ะ อือฮึ อืมอืม โหแล้วมันระคายเคืองง่ายนะดว่งตาเราอะ
อาใช่ครับอีกเรื่องนึงคือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม
นะครับผมเลือกทำเลสิกนะครับการผ่าตัดเลสิกที่โรงพยาบาลของรัฐ
ค่ะ
เพราะหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ
ใช่เพราะมันสูงมากนะ
ตัวเลขค่าใช้จ่ายเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วของผมอยู่ที่
ค่ะ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
อ่า
นะครับสองข้างจำแม่นมากเลยเพราะว่าเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควร
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ก็ใหญ่นะเออ
อ่าอันนี้เป็นก้อนแรก
ค่ะ
การดูแลหลังจากนั้นมียามีน้ำตาเทียมมีอะไรอีกอันนี้
อืม ยิบย่อยตามมาอีกกันตลอด
อันนี้จำไม่ได้แต่ถ้ารวมๆก็คือหลายพันนะครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากเพราะอะไรเพราะตัวเราเองเนี่ยแหละที่ไม่ดูแลสายตาตัวเองตอนเด็กๆอ่าเล่นเล่นเกมเยอะนะครับ
อือฮึ ใช่ เนาะ ค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะคุณเจง
นะครับเล่นเกมไม่พออ่านหนังสือเยอะ
อ่าฮะ
อ่านหนังสือที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วยนะครับอ่านะครับตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่จะเข้ามาตักเตือนเราทำไงเราแอบใต้ผ้าห่มทำเป็นว่านอนแล้วแต่ว่า
อ้าวเหรอนึกว่าอ่านหนังสือเรียนไม่ใช่ด้วย ค่ะ อืมอืม อือฮึ
เราก็ดูทีวีต่อไป
อ
นะครับคุณผู้ปกครองถ้าตอนนี้เห็นว่าลูกหลานนอนแล้วคุมโปงอยู่ดูให้ดีเขาซ่อนมือถือไว้ในผ้าห่มหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ซ่อนง่ายเพราะมือถือมันเครื่องนิดเดียว
ื ม ค่ะ ก็ จริงก็ต้องดูกันดีๆนะคะ
อ่า มันเป็นการทำให้เสียสายตามากเลยนะถ้าเล่นมือถือในที่มืดที่แบบปิดทึบขนาดนั้น
อ่าฮะ คือแสงไม่พอแล้วเราใช้สายตาแน่นอนมันก็ส่งอันตรายกับดวงตาของเรา
นะครับ ใช่นะครับ อ่านะครับ อ่ะกลับมาที่การผ่าตัดนะครับผ่าตัดเนี่ยใช้เวลา
เออ
นานมากด้วยเพราะว่าเราเลือกประหยัดค่าใช้จ่ายเราเลยต้องรอโรงพยาบาลรัฐคิวนานมาก
ค่ะ อืม
นะครับถ้าไปเอกชนเนี่ยไม่มีหลักหมื่นเป็นหลักแสนทั้งสิ้นนะครับก็คือกว่าจะได้ทำคืออายุยี่สิบเก้าจองคิวข้ามปี
ถูกต้อง อุ้ย รอเป็นปีเลยนะคุณเชง
ใช่ครับผมและก็
บางอย่างมันรอไม่ค่อยได้นะ
<laughs> การพักฟื้นหลังจากนั้นใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเต็มที่คือกลับมาเดินเหินได้ปกตินะครับ
อือฮึ อ่า
และข้อเสียของเขาก็คือการผ่าตัดแบบนี้ทำได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งชีวิต
อ้าวเหรอทำซ้ำไม่ได้
คุณไปเลสิกอีกครั้งไม่ได้ถ้าคุณสายตาเสียอีกครั้งคือคุณต้องแว่นอย่างเดียวละ
แล้วมีเหมือนกันที่คุณเชงบอกว่าบางท่านอยากผ่าตัดแต่ผ่าไม่ได้ก็มี
นะครับ บางเคสนะครับไม่สามารถทำเลสิกได้ต้องไปทำการผ่าตัดอีกชนิดหนึ่งผมจำชื่อเรียกไม่ได้เพราะว่า
อืม
เขาเรียกว่าเลนตา บางเกินไป
อืมก็
ไม่สามารถที่จะตัดส่วนเสียออกไปได้แล้วก็ต้องไปทำอีกแบบซึ่งใช้เวลานานกว่าเลสิกค่าใช้จ่ายก็แพงกว่าการผ่าตัดแบบนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วถ้าเราไม่ดูแลดีๆอย่างเงี้ยคุณเชงมันก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับตาเราอะคะ
ถ้า ไม่ดูแลให้ดีนะครับถ้าเราใช้สายตาหนักมากนะครับ
ค่ะ อือฮึ
มันก่อให้เกิดโรคทางสายตาที่หลากหลายจริงๆดวงตาเป็นอวัยวะที่เซนซิทีฟเป็นอันดับต้นๆของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นโรคเนี่ยมันจะไม่มาแบบธรรมดาบางคนสายตาสั้นแล้วยังมีเอียงด้วย
ใช่ค่ะ
อีกข้างดันเป็นยาวไปอีกก็มีเหมือนกันคือ
<chuckles> ทำยังไง ยากเนาะ
มันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถจะไป control ได้เต็มที่คือใส่แว่นเพื่อชะลออาการ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าใส่แว่นแล้วยังใช้ตาหนักเหมือนเดิมอีก คุณทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าคนใส่แว่นแล้วโอกาสสั้นลงเอียงขึ้นมันเพิ่มขึ้น
อือหือ
มันจะไม่มีกลับมาเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในระหว่างนั้นมันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจะไม่จบไม่สิ้นถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดี
ค่ะ อืม ใช
แล้วดวง่ตาของเราถ้าเสียไปแล้ว มันถัดจากเรื่องสายตาสั้นสายตาเอียงแล้วนะมันเป็นต้ออะไรขึ้นมา
อา เนี่ยน่ากลัว
เป็นโรคจอประสาทตาขึ้นมานะครับโอ้มันไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้เลย
ค่ะ มีเหมือนกันถ้าต้องอยู่กลางแจ้งแล้วเราสายตาเราต้องไปสัมผัสกับแสงแดดจ้าเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแสงแด ดนะครับ ก็อันตรายเหมือนกัน
มันส่งผลให้ถึงกับตาบอดอะไรได้บ้างไหมคะคุณเชง
นะครับ ส่งผลได้นะครับเพราะว่าดวงตามันจะถูกทำลายได้จากแสง
อืม อืม
แสงสี สิ่งแปลกปลอมสามอย่างนะครับแสงคืออะไรแสงอาทิตย์แสงไฟ
จริง เนาะ ค่ะ อะฮะ
แสงจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสีก็เหมือนกันสีที่มีความเข้มข้นเกินไปช่วงแรกผมพูดถึงแสงสีฟ้า
อืม ค่ะ
ทุกคนน่าจะเคยได้ยินแล้วแต่ว่ามันเป็นมันไม่ใช่สีฟ้าอย่างเดียวนะครับมันก็จะเป็นแสงที่เขาเรียกว่ามีความเข้มข้นสูงที่จะทำลาย
อืม
จอประสาทของดวงตาของเราโดยตรงนะครับเขาถึงมีแว่นที่มีการบอกว่าแว่นนี้กรองแสงได้นะครับหรือว่า
ใช่ตรงนั้นอือฮึ อะฮะ
โทรศัพท์มีเปิดโหมดที่ตัดแสงสีฟ้าออกไป
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็จะทำแบบนั้นแต่ว่ามันก็ตัดได้ไม่หมดถ้าเรายังใช้นานใช้อย่างต่อเนื่องก็ยังอันตรายอยู่นะครับผม
ใช่ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมอย่างสมมุติไปว่ายน้ำหรืออะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าสิ่งแปลกปลอมก็มีฝุ่นมีสระว่ายน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่
อา ค่ะ
ทำลายดวงตาได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเขาบอบบางมากจริงๆนะครับวันนี้ถึงต้องมีตัวช่วยมานะครับผม
อือฮึ อือฮึ จริงๆเลยตัวช่วยวันนี้อย่างที่บอกกัน
อ่า ถูกต้องครับ
คุณต้าของเราด้วยสารสกัดที่เลือกคัดเลือกคัดสรรมาก็มีส่วนช่วยดูแล
อ่า ครับผม คุณต้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เรียกได้ว่าเราใส่อาหารของดวงตาเข้าไปในแคปซูลละกัน
ดวงตา ค่ะ อ
นะครับเหืมือนกับอาหารของ
ม
คนเราก็คือข้าวนะครับอาหารของดวงตาคือสารสกัดต่างๆที่มีชื่อระบุไว้นะครับ
ค่ะ อ่ะฮะ
ลูทีน ซีแซนทีนนะครับ
อืม
อันนี้ตัวหลักเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ของเราใส่เพิ่มเข้าไปคือ grape seed
อ่ะฮะ
อ่าอันนี้เป็นตัวที่อีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็น signature เป็นตัวที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเนี่ยแตกต่างจากเจ้าอื่นนะครับผม
เนาะแล้วก็พวกอะไรนะคะเบอร์รี่ต่างๆเออหลายท่านก็ทราบเนาะมัน
อ่า อ่าเบอร์รี่ บิลเบอร์รี่มัลเบอร์รี่ นะครับต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนสำหรับดวงตาทั้งสิ้นเลยนะครับผม
ดูแล อือฮึ ก็วันนี้เลยเลือกมาฝากกัน
อ่าใช่ครับ
คุณต้าของเรานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกหลายท่านโอ้รู้จักแล้วแคล
อ่านะครับ
มั่นใจอยู่แล้วในเรื่องคุณภาพทีนี้
<laughs>
มาตรฐานการผลิตก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันมีความปลอดภัยทุกอย่างคัดเลือกมาอย่างดี
ครับผม อ่า เรื่องนี้เราเอาใจใส่มากพอๆกับการเลือกสารสกัดเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่า ถ้าเราไม่ปลอดภัยเนี่ย เราไม่กล้าเอาออกมาจำหน่าย
ค่ะ
หรือให้คนทุกเพศทุกวัยได้ทานนะครับผม
ใช่อันนี้โรงงานในการผลิตเลย
ใช่ครับอันนี้โรงงานของทางบริษัทเคียวเองนะครับ
ค่ะ
การผลิตเนี่ยเราได้รับการรับรองแล้วก็มีการผ่านทุกอย่างนะครับอย
อือฮึ
จี เอ็ม พี เอช เอ ซีซี
อืม
พี
ค่ะ
สินค้าตัวนี้ได้รับฮาลาลด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยทุกความเชื่อนะครับ
ว้า ว
สามารถรับประทานได้ไม่มีปัญหาไม่ติดขัดนะครับผม
นี่อยู่ตรงด้านนี้เพราะฉะนั้นอิสลาม
อ่าใช่ครับ
ก็สามารถทานได้นะคะแล้วก็เนี่ยถ้าหันหลังกล่องผลิตภัณฑ์มาก็จะเห็นนะคะว่ามีสารสกัดอะไรบ้าง
อ่าใช่ครับ
การรับประทานก็ไม่ยากอย่างที่คุณเชงแนะนำ
ถูกต้องนะครับ
อือฮึ
ไม่ยากเลยนะครับสารสกัดแต่ละตัวนะครับ
ค่ะ
เป็นอะไรที่มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีมากจริงๆนะครับ
ค่ะ
สารสกัดจากดอกดาวเรืองที่เรานำมาใช้ให้ปริมาณลูทีนและซีแซนทีนเพียงพอต่อความต้องการในหนึ่งวันนะครับผม
อืม ค่ะ
ลูทีนซีแซนทีนช่วยอะไร ลูทีนซีแซนทีนคือตัวที่แสงสีฟ้าเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ในการจัดการนะครับผมอ่า
อือหือ
เบอร์รี่ชนิดต่างๆนะครับในเบอร์รี่นะครับจะมีสาร
ค่ะ
antioxidant อยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งดีต่อร่างกายนะครับ
อือหือ
เพราะว่ามันจะช่วยในการจัดการสิ่งที่ไม่ดี จริงๆดวงตามันจะมีโรคหลายเรื่องนะครับ
มากมา
อ่า อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วบางที
ยหลายจุด
เอ้ย ทำไมเกี่ยวอะไรกับปวดหัวด้วย
ค่ะ
ถ้าดวงตาเรารับภาพเรื่อยๆ
อืม
รับข้อมูลเรื่อยๆ สิ่งที่จะกระทบต่อไปคือสมอง
อือหื
พอสมองเราเรียกได้ว่าประมวลผลไม่ทันละกัน
อ ค่ะอ๋อมันเกี่ยวกับดวงตา
อ่า มันจะยังไม่ถึงกับปวดหัว มันจะตื้อๆเตือนก่อนแต่หลังจากนั้นมันจะปวดจนถึงขั้นคิดว่า
ค่ะ อ่าฮะ
เอ้ย คุณเป็นไมเกรนหรือเปล่า
เออมันสืบเนื่องกันเนาะเพราะมันสัมพันธ์กันหมด
อ่านะครับ ดวงตามันจะทำงานคู่กับระบบประสาทในร่างกาย
ค่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่พังแค่ดวงตานะครับ
ทุกตัวที่คุณเชงคัดเลือกคัดสรรมาอย่างที่บอกนะคะ
ใช่ครับ
ดูแลสุขภาพหลายท่านที่กำลังมองหาอยู่วันนี้
อ่า เราต้องคำนึงถึงทั้งองค์ประกอบต่างๆ ไม่ใช่แค่ดวงตาอย่างเดียวละต้องหลายเรื่องเลยนะครับผม
ใช่ นะคะก็แนะนำกันไปเรียกว่าเป็นสินค้าขายดีมากๆของทางเคของเราแล้ววันนี้มากับโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆคุณผู้ชมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในการดูแลตัวเองเนี่ย
อ่าครับ ครับ
แน่นอนนอกจากทานเสริมอาหารแล้วคุณผู้ชมก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อันนี้เรื่องสำคัญนะครับผม
ใช่เลยพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะคะแต่ว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพโดยตรงแน่นอนว่า
ใช่ครับ
ปรึกษาแพทย์
รีบเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้รอไม่ได้จริงๆนะครับผม
นะคะ จริงๆพบแพทย์นะคะก็จะเป็นทางออกที่ดีสุดยังไงวันนี้ฝากด้วยนะคะรีบหยิบโทรศัพท์เลยคุณผู้ชมคะราคาคุ้มค่ามากๆสามกล่องของเราจากเคลนะคะหนึ่งศูนย์เก้าสามเจ็ดสามในเซ็ตคุณต้าวันนี้พิเศษมาก
อ่าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เจ็ดวิธีป้องกันตาแห้งสำหรับคนติดจอ หนึ่ง พักสายตาทุกๆ สามสิบถึงหกสิบ นาที หากต้องใช้สายตานานๆ สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ หกถึงแปด แก้วต่อวัน สาม กระพริบตาบ่อยๆ ให้มีน้ำตาเคลือบตาตลอดเวลา สี่ ประคบตาด้วยน้ำอุ่น นวดและทำความสะอาดเปลือกตา เพื่อกำจัดเชื้อโรคและสิ่งสกปรกรอบเปลือกตา ห้า หากรู้สึกระคายเคืองตา ควรหยอดน้ำตาเทียมเพื่อให้ความชุ่มชื้น หก ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์นานเกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด ทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา เช่น ผักผลไม้ปลา หรืออาหารทะเลที่มีกรดไขมันที่จำเป็นหรือโอเมก้าทรี
คุณเชงคะการใช้ชีวิตของคนในยุคนี้เนี่ยเขาบอกว่าต่อวันใช้อินเทอร์เน็ตประมาณสิบชั่วโมงคุณเชงใช้เน็ตเท่าไหร่คะ
ครับ สิบ สิบนี่พอแล้วครับ
<laughs> ไม่น่าพอเนาะ
<laughs> ต้องบอกว่าเราต้องบอกว่าพอตื่นเราก็อยู่กับมือถือกันเกือบทั้งวันแล้วเนาะ
จริง อยู่กับออนไลน์อยู่กับโลกอินเทอร์เน็ตตลอดทั้งวันจนเรานอน
อ่าครับ ถูกต้องนะครับทุกคนนะครับทุกคนมีเหตุผลในการใช้มือถือผมก็คือเล่นเล่นเกมนะครับหลักๆเลยจริงๆถ้าไม่เล่นเกมก็คือเราก็จะตามข่าวทั้งข่าวที่มีประโยชน์ข่าวที่ไม่มีประโยชน์ข่าวเมาส์ข่าวอะไรต่างๆหลักๆจะเป็นข่าวเมาส์มากกว่า
ใช่ไหมคุณเชงเล่นเกมอีก อืม อ่าใช่ อ่า ค่ะ เนาะ
อ่านแล้วสนุกนะครับก็
เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเป็นนะครับอ่าซึ่งมันก็ไม่ดีแหละเราก็รู้แต่เราหยุดไม่ได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
เราก็จริงๆก็ต้องมีวิธีดูแลตัวเองเนาะ
จริงแต่อีกอย่างหนึ่งคุณเชงคุณผู้ชมทุกวันนี้มันเป็นโลกออนไลน์
อ่านะครับ อ่า
ลูกลูกค้าหลายท่านเราเราเองก็ช้อปปิ้งทางออนไลน์
โอ้สนุกเลยนะครับ
หูมันมากเลยก็เนี่ยดูไป
แฟนนี่ F ทั้งวันเลยไม่รู้เขา F อะไรหรือว่าผมมีศัพท์ใหม่มาก็คือเเรา
ทุกอย่าง
F อันนี้มา F F คืออะไรไม่รู้ก็คือมาจากคำว่า ซี เอฟ นะครับ
อ่ะ
confirm นะครับอ่าสั่งนู่นสั่งนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ
confirm นั่นเองก็ ชีวิตเรามันเปลี่ยนไป หรืออย่างเบลเองอะคุณเชงเล่นเกมติดตามข่าว
อ่า
หลายท่านใช้ทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะอย่างเบลเองเนี่ยคือทุกวันนี้เนี่ยถามว่าใช้คอมไหมเห็นจัดรายการทีวีใช่ไหมคะในสตูดิโอไฟเยอะมาก
ครับ โอ้อันนี้
เราต้องเผชิญกับแสงที่เจอกับตาเราพอเสร็จงานออกไปข้างนอกแดดอีกค่ะพอเสร็จแล้วนะคะลมก็มา
หนักนะครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ทุกอย่างมันทำให้มีความเสี่ยงหรือบางทีมันไม่ได้จัดรายการทีวีนะคุณเชงไปนั่งที่โต๊ะทำงานกับคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ่า ถูกต้องนะครับ <laughs> เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับตอนนี้กลายเป็นว่าเขาเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราใช้ชีวิตไปในตัวละไม่ใช่แค่ความบันเทิงนะครับ
ก็ต้อง ไม่ได้คุณเชงคุณผู้ชม อืม อือฮึ ใช่
งานก็ต้องใช้คอม บางคนงานก็ใช้มือถือในการติดต่อลูกค้านะครับ
จริงถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแสงสีฟ้าเนี่ยมาแน่นอน
อือฮึ
แสงสีฟ้าเป็นตัวที่ทำลายดวงตาของเราในระยะยาว
น่ากลัวมาก
ไม่ใช่ว่าพอส่องปุ๊บทำลายเลยแต่เขาจะค่อยๆสะสมสะสมสะสม
สะสม อือฮึ
นะครับเราถึงบอกไงที่ผมถามตอนแรกว่าพอหลับตาแล้วมันเหมือนกับมีแฟลชวิ่งมีไฟรถวิ่งนะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือแสงที่มันตกค้างในดวงตาและเราไม่สามารถขจัดได้หมด
เนี่ยทำตอนเนี้ย
มันก็จะวิ่งในดวงตาของเราอย่างเงี้ยครับอ่าคุณ
ก็เป็น ก็มีแสงอยู่
ตอนนี้คุณลองหลับตาดูนะครับว่ามันมีอะไรวิ่ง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 อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้อันตรายมากถ้ามันยิ่งวิ่งเยอะ
อือฮึ อืม ค่ะ
หรือบางทีมันสว่างวาบทั้งๆที่เราหลับตาอันนั้นอันตรายมากเลยนะครับถ้าใครที่เคยเป็นขอให้รีบดูแลตัวเองรีบปรึกษาแพทย์หรือรีบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ
อา ก็ต้อง ค่ะ เนาะปรับเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนนิสัยต่างๆแล้วก็สมัยก่อนมันไม่มีประโยคนึงสมัยเนี้ยมันมีอะไรนะคะคอมพิวเตอร์
อ่านะครับ ใช่ใช่ใช่ Computer Vision Syndrome ชื่อตรงตัวเลยก็คือ
อืม
Computer Vision คือมุมมอง Syndrome ก็คือโรคซินโดรมทั่วไปนะครับคุณเล่นคอมพิวเตอร์เล่นหรือทำงานเนี่ยแหละเล่น
ค่ะ อา ทำงานด้วย
ทำงานนะครับ
<chuckles>
นานมาก
ค่ะ
อยู่ดีๆเพื่อนเรียกขึ้นมาจากระยะไกลเข้าไปหน่อยมองหน้าจำไม่ได้แล้วใครเบลอกว่าจะโฟกัสได้ใช้เวลา สองถึงสาม วินะครับอันนี้พอเราเป็นไปเรื่อยๆปลายทางมันจะกลายเป็นต้อกระจกต้อหินหรือโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับผมอันตรายมากจริงๆนะครับ
อือฮึ อุ๊ยน่ากลัว ค่ะ ใช่เลยก็อันนี้มันอันตรายนะคุณผู้ชมแล้ว
อ่านะครับ
การดูแลการผ่าตัดมันต้องใช้เงิน
เยอะมาก
ที่สูง
นะครับและไม่ใช่ว่าโอกาสสำเร็จจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับดวงตาเพราะ หมอก็ไม่ใช่ว่าจะเจอเคสแบบนี้เยอะ
ค่ะ
บางเคสเนี่ยทั้งแบบโอ้น่ากลัวหรือบางเคสไม่สามารถทำได้เพราะว่าลุกลามไปไกลแล้ว
อือฮึ ถูกต้อง
บางคนไม่สามารถทำได้เพราะว่าไม่สามารถทนการพักฟื้นได้เพราะว่าอาการบาดเจ็บรุนแรง
ค่ะ
ก็น่าเป็นห่วง
แล้วไม่ต้องรอนะคะหลายท่านจะบอกว่าเดี๋ยวอายุเยอะมันสะสมแล้วค่อยเป็นทุกวันนี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
นะครับ อ่า ถูกต้องครับ
เราใช้ดวงตาใช้สายตา
เราจะเห็นได้ว่าเด็กสมัยนี้ใส่แว่นกันเยอะมากขึ้นนะคืรับหรือว่าไม่ใส่แว่นเราก็เห็นถึงความน่าเป็นห่วงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์
อ ม บางที เออจริง
การเล่นเกมกับเพื่อนนะครับหรือว่าการดูโทรทัศน์ดูอะไรในที่มืดนะครับ
อือฮึ อืมแสงไม่พอ
อันตรายทั้งสิ้นนะครับ
มันก็เป็นความเสี่ยงทั้งนั้นทีนี้คุณเชียงมีวิธีการแบบสังเกตตัวเองไหมคะว่าเอาอย่างง่ายๆก็ได้ว่าแบบเอ๊ะเราต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วเราจะมีปัญหาแล้วเราสังเกตยังไงคะ
ใช่ครับ อ่า จริงๆเราควรจะดูแลตัวเองเลยครับไม่ต้องสังเกตละเพราะว่า <laughs> ดวงตาเป็นอะไรที่ถ้าเรามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันอันตรายจริงๆนะครับผมใช้โอกาสเดียวของผมไปแล้วในการผ่าตัดไม่สามารถทำอะไรได้แล้วทุกวันนี้เลยต้องดูแลตัวเองอย่างหนักมากนะครับ
ค่ะ อืม เนาะ
ถ้าคุณมีอาการคันตาระคายเคืองตา
อืม แสบตา
ตาพร่าตามัวแสบตา
ค่ะ
โดยไม่มีสาเหตุ
อ
หรือโดยมีสาเหตุก็ได้ให้คุณรู้เลยว่าตอนนี้กำลังเกิดสิ่งไม่ดีกับดวงตาคุณ
ืม อือหือ
นะครับถ้าไม่ใช่เรื่องดวงตาให้สังเกตบริเวณขมับ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆตาก็ยังปกติแต่หัวมันเริ่มตื้อๆแล้วเหมือนมันวิ้งวิ้งเหมือนกับมันมีใครมา
เริ่มปวด
บ่นงุ้งงิ้งอะไรในหัวคุณจนทำให้คุณหนัก
อืม
ตรงนี้ตรงขมับอย่างเงี้ยอันนี้ก็คุณควรจะเบรกออกมาจากสิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่คุณกำลังเพ่งอยู่นั่นเองนะครับ
อือฮึ ค่ะ จริง เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเรามีความเสี่ยง
อ่าใช่ครับ
กันตั้งแต่เกิดละเพราะว่าเราใช้สายตาเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณเชงมารายการเราถือว่าดีมากเพราะว่าเคลเนเซตของคุณต้าเนี่ยก็ถือว่าจะมาช่วยดูแลสุขภาพดวงตาของคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยมาด้วยกันสามกล่อง
ครับ ใช่ครับ อ่า ครับผม
คุ้มมากนะคุณเชงราคาที่แบบ
โอ้นี่คือราคาที่เราเรียกได้ว่าพิเศษจริงๆนะครับ
โอ้ยพันห้าเก้าสิบปกติไม่เคยจัดราคาในราคานี้นะคะคุณผู้ชมจริงๆก็คือ
นะครับผม <laughs> อ่า
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษที่เราเป็นแบรนด์ขายดีด้วยแล้วก็ราคาคุ้มด้วยนะคะทั้งหมดอย่างที่บอกด้วยสารสกัดที่คัดเลือกคัดสรรมาคุณเชง
ใช่ครับ อ่า ถูกต้องเลยนะครับ
ก็มีส่วนในการดูแลดวงตาเราเนาะ
เราอยากจะดูแลทุกคน
ค่ะ
นะครับเรียกได้ว่าจริงๆคนที่เราจะรู้สึกว่าเขาดูแลเราจะกลายเป็นคนใกล้ตัวเรา
อือหือ
นะครับคนที่ทำให้ผมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตกลายเป็นลูกชาย
อ่า
นะครับตอนนี้ประมาณห้าเดือนโอ้น่ารักมากเลยอันนี้อันนี้เห่อะละ
ค่ะก็ กำลังหลงลูกตัวเองเลยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
<laughs> อันนี้กำลังหลงลูกนะครับอ่าใช่ครับ
ดูแลตัวเองจะได้ได้เห็นเขา
คนใกล้ตัวเราเนี่ยแหละที่เราอยากจะอยู่กับเขาและใช้ชีวิตกับเขาไปนานๆเขาเลยเป็นคนที่ดูแลเราได้ดีที่สุดนะครับผมก็อยากจะเป็นคนใกล้ตัวของทุกคนเหมือนกันนะครับเราจะอยากจะส่งสิ่งดีๆนะครับส่ง
อือหือ คุณพ่อ ค่ะ
ตัวช่วยแล้วกันนะครับทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
หนอ
มีอะไรที่เรียกได้ว่าทำให้มันรู้สึกดีขึ้นก็ยังดีนะครับผม
ใช่เลยวันนี้คุณเชนก็เลยมีสิ่งดีๆมาฝากให้กับคุณลูกค้านะคะเน้นย้ำว่า
อ่าครับผม
วันละ
อ่าวันละหนึ่งแคปซูลเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกให้คุณใช้เยอะจริงๆแล้วคุณรู้สึกมันไม่พอ
หนึ่งแคปซูลก็ได้ นะคะ อือฮึ
สองได้นะครับยังไม่เกินโดสของมันนะครับผม
ค่ะ โอเคก็รับประทานในช่วงเวลาที่
อ่าเวลาที่คุณสะดวกนะครับผม
เดียวกัน อือฮึแล้วก็อิสลามทานได้นะคะแต่ที่บอกว่าทางนี้ทั้งนั้นก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ดูแลตัวเองมีปัญหาก็ปรึกษาแพทย์นะคะ
ถูกต้องครับ ใช่อันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับ อ่า
หนึ่งนาทีสุดท้ายคุณเชงวันนี้กับเซตคุณต้า
อ่าครับผม
มีอะไรอยากฝากลูกค้าไหมคะ
เรา ขอฝากวิธีดูแลดวงตาแล้วกันนะครับเราก็แนะนำหมดแล้วว่ามีอะไรนะครับวิธีดูแลดวงตาง่ายๆกระพริบตาบ่อยๆนะครับให้คุณรู้สึกคุณเป็นนางเอกละครเลยก็ได้กระพริบตาจนเกือบจะร้องไห้ออกมาทำให้ตามีความชุ่มชื้น
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หาอะไรที่อุ่นๆมาประคบตาถ้าหาอะไรที่ไม่ทันจริงๆมือเลยนะครับเอามือมาถูกันเหมือนกับมนุษย์ยุคหินทำให้มือมันร้อนขึ้นแล้วเอามาอังดวงตาของเรา
อืม ค่ะ อ่า
นะครับอันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เบรกจากสิ่งที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆสัก สิบถึงสิบห้า นาที
อือหือ
เรียกได้ว่าเยอะไปเนาะแต่ก็ต้องทำนิดนึงนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดวงตาที่ดีขึ้นนะครับผม
ค่ะ ใช่เลยและนอกเหนือจากนั้นวันนี้ค่ะอีกหนึ่งตัวช่วยของเราคุณต้านะคะคุณผู้ชมค่ะที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพดวงตาวันนี้รับไปเลยสามกล่องของเรารวมแล้วเก้าสิบแคปซูล
อ่าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
บาทสินค้ามีจำนวนจำกัดมากๆนะคะก็มีคนที่รักก็ฝากแนะนำด้วยวันนี้รายการเราต้องขอบพระคุณคุณเชงมากๆขอบพระคุณนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ
วันนี้นะคะกับสินค้าขายดีของเราแบรนด์เคลนั่นเองนะคะเป็นแบรนด์เสริมอาหารในเซตของคุณต้าวันนี้ที่คุณลูกค้าได้รับไปนะคะจำนวนสามกล่องรวมแล้วราคาจาก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพิเศษเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่อยากจะดูแลสุขภาพดวงตาเพราะว่าสารสกัดต่างๆที่เขาคัดเลือกคัดสรรมานะคะก็เป็นการดูแลดวงตาของเราทั้งนั้นเลยแล้วก็อิสลามสามารถรับประทานได้นะคะพลิกกล่องมาด้านหลังเนี่ยก็จะมีสารสกัดแล้วก็มีสัญลักษณ์ฮาลาลอิสลามทานได้ทีนี้การรับประทานนะคะหนึ่งวันแนะนำหนึ่งแคปซูลก็เพียงพอแล้วนะคะจะก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารก็ได้แต่ว่าแนะนำนะคะว่าให้คุณลูกค้าเนี่ยทานในช่วงเวลาเดียวกันก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเลยนะคะวันนี้ฝากด้วยเรียกว่าใครที่มีปัญหาอยากดูแลสุขภาพดวงตา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจากเคลในเซ็ตของคุณต้าวันนี้สินค้าขายดีสินค้าเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซ็ตคุณต้าของเรา หนึ่งศูนย์เก้าสามเจ็ดสาม นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพดวงตาของคุณลูกค้านะคะสามกล่องจาก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท Shop Price หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้คุ้มค่าจริงๆเลยนะคะยังไงฝากช้อปปิ้งด้วยฟรีค่าจัดส่งนะคะ